Woohoo, yeah, yeah. Mo, oh, yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, oh, baby, I know. Yeah, oh. ก็เพราะ
ป้ากบรู้จักมานานแล้วฮะหลายปีมากตั้งแต่เริ่มทำหนัง ก็รู้จักป้ากบแล้วครับป้ากบเป็น พี อาร์ ที่น่ารักมากๆครับ
ทุกครั้งเวลางานงานประจำปีใหม่อะไรเงี้ยเราจะต้องโหวตขวัญใจ ขวัญใจพนักงานหญิง พนักงานที่เป็นขวัญใจของคนทั้งออฟฟิศหญิงและชายอะไรเงี้ย ป้ากบได้เกือบทุกปีอะครับ
อยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want to know.
มาค่ะลูก
ขอบคุณที่พาเข้ามาในออฟฟิศของป้านะคะ
นี่นะคะจะมี Office จี ที เอส
เป็นเกียรติมากรู้สึก
วันนี้อาจจะเช้าไปนิดนึงยังไม่มากันค่ะ
มาคุยกันต่อพี่ลูกกอล์ฟ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงถูกค่ะ
ถูกต้องพอการเปลี่ยนแปลงเสร็จป้าก็เริ่มทำงาน พี อาร์ ที่แรกคือ A-Time
ที่ A-Time Media ถูกค่ะ
หลังจาก A-Time ป้าก็
ก็มาที่แกรมมี่เทเลค่ะ สมัยก่อนเป็นแกรมมี่เทเล
ค่ะ
ก็มาทำ พี อาร์ ที วี ตอนนั้นมีรายการเยอะมากค่ะทำแกรมมี่เทเลอยู่ได้สอง สอง สองปีกว่ามั้งคะ แล้วตอนนั้นอยากไปอยู่ปายค่ะ
ค่ะ
ปายฮิต อยากไปเปิดร้านอยากชิล
ป้าก็ตามกระแสเหมือนกันนะ
คือทำงานมาเยอะ
ตั้งแต่ตอนตอน
ลูกกอล์ฟ
ไม่ตอนนั้นปายยังไม่บูมค่ะแต่
ตอนนั้นมันไปยากมากใช่ไหมคะป้า
มันไปยากมาก ใช่ใช่ค่ะ มีเพื่อนอยู่ที่นู่นก็เลยเอ๊ะอยากไปเปิดร้านกาแฟอยากแบบ เหมือนตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบเออทำงานมาก็สิบกว่าปีแล้วเนาะก็อยากแบบเออไปไปพักไปทำอะไรแบบ
หนีชีวิต
ของตัวเองบ้างถ้าถามไปถึงเรื่องงานตอนนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร happy กับทาง A-Time
หนีชีเออตอนนั้น ไม่ได้มีปัญหาเลย อย่างสนุกทั้งแกรมมี่เทเลถูกค่ะ
happy กับทางแกรมมี่เทเล และป้าตัดสินใจจะลาออกไปอยู่ปายเลย
ใช่ตัดสินใจตอนแรกตอนแรกตอนแรกจะออกรอบหนึ่งก่อน พี่สอดก็บอกว่าเอ้าไปคิดดูอีกทีนึงอ่ะ
คุณใส่ทิพย์
พอมาคุณสายทิพย์น่ารักมากพอรอบสองให้เหตุผลว่าหนูอยากไปอยู่ไปค่ะพี่เขาบอกว่าอืมถ้าเจอชีวิตแบบนั้นพี่ก็ดีใจด้วยใครก็อยากแบบไปไปใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ
ที่ตัวเองฝันและอยากทำค่ะ
แล้ว สุดท้ายก็ได้
ไม่ได้ไปค่ะไปอยู่ได้แป๊บเดียวก็พอดี
เพราะว่ายังหยุด ค่ะ
ไปอยู่แล้วเหรอคะป้า
ว่า ไปไปแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ไปลงมือทำอะไรก็คือไปอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเสร็จแล้วพี่ต่ายอะค่ะที่
อืม
จี ที เอส ก็บอกว่าเนี่ยอยากมาทำงานที่นี่ไหมเพราะว่าตอนนี้กำลังรับ
ค่ะ
พี อาร์ แล้วตอนนั้นเป็นหนังพี่เก้งค่ะมหาลัยเมืองแร่โหพี่เก้งเป็นไอดอล
อืม
ไม่ไปละไป
ตอนนั้นทำไมป้าถึงรู้จักพี่เก้งจิระอะคะ
ชอบตั้งแต่ อ่าบั้งบั้งไฟสิบสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตอนนั้นก็ชอบแล้วก็เวลาอ่านสัมภาษณ์พี่เก้งหรือไปเจอรู้สึกว่าโหผู้ชายคนนี้เท่เนาะ
ค่ะ เท่มาก
มีมุมมองไอเดียและที่สำคัญคือพี่เก้งบวกคุณวิสูตรซึ่งแบบ
โอ้โห
ตอนสมัยเป็นนักข่าวเคยสัมภาษณ์แล้วชอบแบบโหผู้ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษมากแล้วเป็นแบบคนทำหนังที่เก่งมากทำหนังประสบความสำเร็จมาตลอดเลยอะค่ะ
หมายถึงคุณวิสูตร
ใช่สามารถทำซึมปลื้มคือคือเป็นคนแหวกแบบ
ทันไหมล่ะซึมปื้มอ่ะ
เออแหวกแหวกตลาดค่ะนางนาคอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมคะเห็นไหมอ้าวแกเป็นแกเป็นเป็นหนังค่ะเห็นไหมสมัยพี่บิลลี่เห็นไหมได้รู้อายุป้าแล้วค่ะ
กำลังนึก ไม่ไม่หนูไม่ทันจริงๆปล่อยพูดต่อเลยค่ะหนูไม่ทันจริงๆซึมซึมปลื้มเป็นหนังเหรอคะ
เราก็เลยแบบเหมือนเราศรัทธาในสองคนนี้
เราศรัทธาในสองคนนี้ภูมิใจมากค่ะ
และป้า ก็ย่างก้าวเข้ามาสู่ความเป็น พี อาร์
ของ จี
ของ
ของจี
ทีเอ
ที
จีที เอช
ช
เอช
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะป้า
ใช่ค่ะ จากวันนั้นหกปีค่ะ
หกปีพี
หกปีแล้ว
อาร์ มีหน้าที่อย่างไร เราพอทราบคร่าวๆแล้วแต่
ค่ะ
PR.GTH มีหน้าที่อย่างไรกันแน่คะป้า
โอ้ PR.GTH เรียกว่าทำทุกอย่างค่ะเราทำกันทุกอย่างเลยแต่ว่าเรามีเป็นทีมนะคะป้าไม่ได้ทำคนเดียวเราต้องบอกว่าที่นี่ทีมเวิร์กดีมาก
ค่ะ โอ้ทีม พีอาร์
ค่ะ
เราจะมีพี่เจี๊ยบค่ะเป็นหัวเรือใหญ่
ที่นี่ดีมาก ค่ะ พี่เจี๊ยบอยู่ที่นี่
พี่เจี๊ยบอยู่ที่นี่พี่เจี๊ยบไม่ใช่แค่ พี อาร์ เท่านั้นทุกวันนี้พี่เจี๊ยบทำหน้าที่ costume ด้วยไปเลือกซื้อเสื้อผ้าให้นักแสดงซึ่ง พีอาร์ไม่ต้องทำก็ได้เห็นไหม
เลอะเทอะเหมือนกันหน้าที่เลอะเทอะมาก
เยอะเยอะอะ
นี่ไง
ถูก พีอาร์ไม่ต้องทำก็ได้
เป็นไม่เหมือนเหมือนใครไหมคะอ่าพี่ต่ายค่ะพี่ต่ายเป็น
พี่ต่ายเซ็กซี่อวบอัด
พี อาร์ ที่แบบว่าเซ็กซี่อวบอั่นแล้วก็ connection ล้านแปดค่ะเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีมากชีจะรู้จักไปทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็จะมีลุงเออ่ะพี่เอค่ะพี่เอพี่เอนี้พี่เอ
ทุกคนเป็นป้าเป็นลุงนะเป็นยุคนั้นแล้วนะ
พี่เอพี่เอนี่จะดูแลในส่วนของ magazine ค่ะแล้วก็วิทยุทั้งหมดเราพาน้องๆไปเข้าคลื่นเราก็จะมีพี่จอยค่ะ
แมกกาซีนทั้งหมด ค่ะ ค่ะจอยลี่
พี่จอยจะพี่จอยลี่ก็จะดูแลในส่วนของตรงพวกซีรีส์ซิทคอมที่ทำเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครกัน
ค่ะซิทคอมต่างๆของจีทีเอช
ค่ะ
หนูเราก็จะมีป้ากบนี่แหละค่ะอืมเราก็จะมีน้องปุ้มมีน้องแอนมีอีกหลายคน
ค่ะแล้ว
โหเยอะเหมือนกันนะ
ที่ที่ช่วยกันใช่
ก็คือหกเจ็ด
ทำกันเป็นทีมไงคะ
คนนี้
ป้าขานั้นถามตรงนี้เลยค่ะว่าตั้งแต่ทำให้
ค่ะ
จี ที เอช มาเป็นเวลาหกปีเนี่ย
ค่ะ
ป้าพี่ทำ พี อาร์ แล้วก็ดูแลนักแสดงเนี่ยให้หนังมาแล้วประมาณกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างลองลองไล่มา
อืม
ไล่มาอ่ะอย่างเมื่อ
ให้หนูฟังได้ไหม
เรื่องแรกมหาลัยเหมืองแร่
กี้ป้าบอก
อือหือ
หนึ่ง
ค่ะวัยอลวนค่ะเพื่อนสนิท
วัยอลวนค่ะ
อืม
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทนะคะแล้วก็ Season Change
Season Change พ่อกัดเป็นแฟนบอย
ค่ะ พ่อกับเป็นบันบอยอ่ะโกยทโยม
กวยทโย
โกยทยม
ห้า
อืมสี่แพร่ง
สี่แพร่ง
ห้าแพร่งตัดสู้ฟุต
อืม
อืม
ก็เกือบทุกอันนะ
เยอะมากเอาเป็นว่าทุกเรื่องดีกว่าค่ะจนถึงซักซีดและลดาแลนด์ตอนนี้มันเยอะมากมันเยอะมาก
ไปไล่เดี๋ยวเราพาไปดูบอร์ดจีทีเอช
เดี๋ยวเราพาไปดูบอร์ด
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่า
และมาถึงบอร์ดอันนี้เราภูมิใจนำเสนอเพราะเมื่อกี้เนี่ยป้านึกไม่ออกว่าป้าทำเรื่องอะไรมาบ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราเข้ามาดูกันดีกว่า
เรามาดูที่บอร์ดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่
ป้าเริ่มเข้ามาตั้งแต่มหาลัยเหมืองแร่
มหาลัยเหมืองแร่ค่ะตอนปลาย
ลองลูกกอล์ฟนับสิลูก
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะเริ่มนับใหม่ มหาลัยเหมืองแร่วัยอลวนเพื่อนสนิท
ๆค่ะ
เด็กหอแก๊ง
เด็กหอเออแก๊ง
แองชน
ชะนีโกยีท
ชนี โกย
กวยท
โย
ทโยมหก
ยม
แล้ว
Season Change เจ็ด
Season Change หมากเตะ Return เก๋าเก๋า
มักเตะ เก๋าเก๋า Final Score สิบหูสิบเรื่องอะนะ
สิบแปด
แปด
แปด
ตาสู้
ตาสู้ฟุต
ตาซู
ฟุต
สิบสอง
ฟุตสายลับสิบสามบอดี้เป็นสิบสี่กอดสิบห้าปิดเทอมใหญ่สิบ
สายลับจับบ้านเล็ก
หัวใจมาพูดสิบหกสี่แพร่งสิบเจ็ดแล้วค่ะ
หก รักสามเศร้าสิบแปดโปรแกรมหน้าสิบเก้า สิบเก้ากับหนึ่งซีรีส์เนื้อคู่ประตูถัดไป
ค่ะ
ยี่สิบความจำสั้นเป็นตอนนี้เป็นหนัง
ยี่สิบ
ยี่สิบ เรื่องอยู่
ค่ะ
กาลิเลโอ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ห้าแพร่ง ยี่สิบสอง รถไฟฟ้า ยี่สิบสาม
สายลับเดอะซีรีส์
เป็นสองซิทคอม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็บ้านฉัน ยี่สิบสี่ กวนมึนโฮ ยี่สิบห้า กระดึง ยี่สิบหก ซับซียี่สิบเจ็ด และดาแลนด์ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเรื่อง
จากหนังจีทีเอช ทั้งหมดที่เก้า สามสี่ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสามเรื่อง
สามสิบสามเรื่องถูกค่ะ
กับซีรีส์สองเรื่อง
สองเรื่องถูกค่ะ
แต่ป้าไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่จุดเด่นของ จี ที เอส คือเราทำกันเป็นทีมค่ะทีมโปรโมทของเราค่อนข้างแบบ
strong เนอะ
สุดใช่จริงจริงค่ะจริงจริง
strong มาก เหมือนรายการ OMG ของเราก็
strong
สอง
strong
มาก OMG strong จริงค่ะป้า
มากค่ะ <laughs> จริงค่ะลูก
ป้ายืนยัน
ยืนยันค่ะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม
การที่งาน พี อาร์ ที่มันต่างจากที่อื่นนะคะป้าที่จะต้องมาดูแลศิลปินด้วยเนี่ยป้ารู้สึกว่างานป้าที่ทำอยู่ตรงนี้มันมันยากง่ายยังไงไหมคะ
ค่ะ มันไม่ยากค่ะถ้าเราทำมันด้วยตรงนี้
ขอเสียงปรบมือกับประกอบ
ไม่ใช่
จบหนูไม่ถามแล้วค่ะป้า
ไม่ใช่
ถามถาม
ขอบคุณกราบกราบจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
คืออาสำหรับน้องๆที่ดูอยู่พีอาร์ที่อื่นจะทำหน้าที่อย่างที่ป้าบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอืม อืม
รับข่าวส่งข่าวสื่อเสรินั่นนู่นเฉยๆ
อืมส่งสื่อ
แต่ป้าจะดูแลศิลปินด้วย
เพราะว่าน้องๆมันเหมือนกับเราเริ่มมั้งคะพอเริ่มไปด้วยกันเวลาพวกหนูใหม่เราใหม่เราก็จะแบบทำอะไรก็ไปคู่กันมันเหมือนลำบากมาด้วยกันเหมือนหนังเหมือนหนังอย่างของเราหนังแปดสิบล้านป้าจะเรียกว่าหนังแปดสิบล้าน
ค่ะ เพื่อนสนิท
ถ้าหนังร้อยล้านเนี่ยแป๊บเดียวมันมันพุ่งเร็วไงคะแต่หนังแปดสิบล้านเราต้องแบบพยายามทำ
ค่ะ
กระดึบใช่ไหม
ยังไงให้มันแบบกระดึ๊บไปเรื่อยๆสู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันตรงเนี้ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
กระดึบมาก มันไฟมาด้วยกันเนาะ
อืมใช่
อย่างนักแสดงในขอบเขตการดูแลนักแสดงของ PR.GTH ซึ่งทำให้บุคลิกของนักแสดง จี ที เอช ต่างจากที่อื่น คือเราไม่ได้เราไม่ได้แบบเราเป็นดารา
อืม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 
เราไม่ได้เยอะหรือว่าพี
อืม
อาร์ ไม่ได้มาบิ้วใส่หัวเราว่าเราจะต้อง spoil เสียคนอะไรเงี้ย
อืม
หน้าที่การดูแลของป้าคือ นัดเวลาดูแลอาหารการกินเสื้อผ้านี่คือในช่วงโปรโมทนะคะ
ค่ะ ช่วงโปรโมทใช่ค่ะ
ดูแลความเป็นอยู่ดูแลภาพลักษณ์หรือเมื่อหนังเรื่องล่าสุดของ จี ที เอช กับปอหลายปีมากแล้วอะป้ายังดูแลไม่ว่าปอจะมีข่าวอะไรปอจะทำอะไร
อืม
หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไร ป้าก็ยังดูอยู่
อืม
ถ้าถามแบบตรงๆเลยว่านักแสดงหรือภาพยนตร์เรื่องไหนที่ป้ารู้สึกประทับใจหรือผูกพันมากเป็นพิเศษ